เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค ในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ เอ ดี เอ ห้าหกเจ็ด นะครับ Challenge ของเขา โอเค ให้เล่นได้ ห้า ตัวอย่างละตัวงามๆไป เอ่อ มันก็มีตัวเด่นอยู่บ้าง แล้วก็มีตัวใช้ได้อยู่ประมาณนึง เฮ้ย ปะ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  อาจจะมีตัวเดิมๆให้เห็นแบบ พอเห็นแล้วแบบรู้เลยมันอยู่ตัวเดิมๆแน่ๆแต่ก็ต้องลุยครับ ไม่มีทางเลือกละ hero ไว้ข้างล่างดีกว่า เฮ้ย hero ไว้ข้างบนดีกว่า โอเค ผมก็ต้องมีการเงินนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าแผนของผมสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมกะว่าจะใช้เจ้า Engineer สายกลางครับ จะมา buff ให้กับทุกคน ถ้ามันเงินถึงนะ เงินมันเยอะครับ เยอะมาก จนไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า แล้วก็วาง sniper ไปอีกตัวหนึ่งตรง ข้างหลังเลยไหม ข้างหลังอ๋อ ตรงนี้แหละ ดีละ Dart Monkey ยิงเป็นลาสครับผม ลุยได้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าการเงินตอนต้นเนี่ยจะใช้เป็นอะไรดี แต่ความรู้สึกหนึ่งก็ sniper ก็จะช่วยตีพังตัวได้ตั้งแต่ต้นๆเช่นกันนะเนาะ เอาแล้วกัน ตำแหน่ง Strong ปรับให้โจมตี เอา sniper สายเงินมาก่อนเนาะ อืม แล้วก็ใช้ hero กับเจ้า dart เนี่ยช่วยยิงเก็บ sniper จะเป็นตัวเด่นเด่นมาก่อน การเงินจาก sniper เสร็จแล้วก็ไป druid ต่อ เพราะว่าถ้าเราเอา druid ก่อนเนี่ย ผมว่าเรื่องการป้องกัน แบบทั้งตัวเหล็ก เหล็กจริงๆมันก็ได้แหละเนาะ พังตัวอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่พร้อม แต่ถ้า sniper เขาพร้อมครับ อืม และอย่างหนึ่ง sniper มันนับแค่ tier สี่เขาก็สามารถให้เงินได้แล้ว แตกต่างกับ druid ต้องเป็น tier ห้าครับถึงจะให้เงินได้ดีจริงๆ อืม แตกต่าง อย่างการป้องกันช่วงต้นน่ะ sniper เขายังเอาอยู่ไง และตำแหน่ง sniper ที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เจ้าสายกลางเนี่ย ไอ้ที่มันมีกระสุนยิงกระจายครับ มันจะได้โดนแบบ เต็มๆหน่อย เดี๋ยวรออัปเกรดให้เป็นสาย bouncing bullet ครับผม แต่เดี๋ยวเอาการเงินให้ครบก่อน แล้วค่อย engineer นี่มัน ห้าทหารเสือนะครับ บวกกับ hero อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอ สามพันสองร้อย ใช้เงินค่อนข้างเยอะอ่ะ แต่ก็ต้องทำครับ ด่านไหนไม่มีการเงิน ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ แต่มันก็จะแบบไม่สุดยังไงล่ะ ต่อให้สุดครับ แผนของผมคือ ต้องทำให้ตัวแข็งแกร่งเนี่ยได้รับการ buff ของเจ้า Engineer ให้ buff ให้อย่างเต็มที่ ตัวแรกที่เล็งเอาไว้ก็คงจะเป็นเจ้า sniper นี่แหละ อืม โอเค ทั้งพรางตัวแล้วก็เหล็ก เหล็กอะใช้ hero ยิงเอา แล้วก็ใช้เจ้า sniper โจมตีพรางตัวครับ เดี๋ยวมี Bouncing Bullet แล้วการป้องกันของ sniper จะดีขึ้นมากเลยทีเดียวเชียว ต่อไป เจ็ดพันสองร้อย อันนี้โอ้โห ราคานี่ไม่ใช่เล่นๆ เก็บเงินไปก่อน อย่างที่บอกตัวเหล็ก sniper เอ้ยไม่ใช่ hero ยิงได้ พรางตัวเดี๋ยวใช้ sniper ยิงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเอา ก็สบายแล้ว มันสบายสำหรับช่วงต้นนะ ช่วงท้ายแค่ sniper ตัวเดียวกับที่เห็นอยู่แค่นี้ไม่พอหรอก สีม่วงก็ให้ sniper ยิง เดี๋ยวเราเป็นสายการเงินให้ได้ แล้วก็รีบวาง druid ตำแหน่งของ druid ก็แอบสำคัญนิดนึง อือฮึ โอเค ผมเล็งได้แล้วแหละว่าจะวางไว้สักตรงไหน นี่ครับ hero ยิงเหล็กให้ sniper บอกฉันยังยิงไม่เป็นนะนะ ยิงให้หน่อยละกัน druid บอกว่าได้เลย ไม่สิ จะเรียกว่า druid ก็ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าโอบินเนาะ hero ตัวนี้ชื่อของเขา แต่มันเป็น hero ที่เป็น druid ไง <laughs> เผ่าพันธุ์ druid ก็ต้องเอา druid อยู่ใกล้ๆครับ มันจะสามารถ buff กันเองได้ อืม โอเค เนี่ยพังตัวอย่างเงี้ย sniper นายต้องแสดงความสามารถครับ ผมก็อยากกังวลด่าน สี่สิบ เหมือนกันนะ ว่าการป้องกันแค่นี้จะพอหรือเปล่า ผมต้องการเงินให้เร็วที่สุด เงินยิ่งมาเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีครับ เดี๋ยวจะพยายามเก็บเงินเพื่อซื้อ sniper tier ห้าให้ได้เลย ทีเดียวปั๊บจัด tier ห้าไปเลย โอเค ได้แล้วครับผม สายให้เงินครับ เริ่ม cooldown มาแล้ว อือหือ มันก็ค่อยๆครับ cooldown ค่อยๆมา ผม up สายล่างไว้เลยแล้วกัน ให้ยิงได้เร็วขึ้น แล้วก็เก็บเงินยาวๆครับ เพื่อซื้อ tier ห้า ปรับให้เขาเน้นยิงตัวพังตัวไว้เป็นพิเศษ แล้วก็กด skill เปี้ยง พอถึงด่านนี้ให้กดหนามเอาไว้มันดันหนามมันดันไปอยู่ข้างหน้าไง รอด่านสี่สิบก็ได้ ค่อยกดอีกทีนึง อย่าแล้วศัตรูเหมือนจะหลุด โอเค dart คอยยิงเอาไว้ จริงๆจะไม่หลุดหรอกถ้าเราเสริม การป้องกันหรือว่าเอา sniper เนี่ยจากการยิง strong ให้ยิง first ก็จะช่วยได้เช่นกัน เฮ้ยมันยังไม่หมดอีกแล้วโอเค มันจะตายหรือเปล่าเนี่ยแหละที่ผมที่ผมอยากรู้ ยิงเข้าไป hero ยิงเข้าไป sniper ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิง ยิงยิงพังแล้ว ทีนี้แหละฆ่ากองนี้ให้ตายให้ได้โอเคกอง เรียบร้อยครับเยี่ยมสวยงามครับผม ผมไม่ได้กังวลหรือว่าอะไรหรอกนะจริงๆก็กังวลมากๆนั่นแหละ กด skill อีกครั้งหนึ่งอ่ะก็จะได้ละ จะได้ tier ห้าของ sniper ให้เงินเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแต่ดูจากทรงแล้วถ้าทางเริ่มจะไม่ไหวครับปรับ sniper เป็น first ไว้ดีกว่า ถ้าปรับเป็น first การป้องกันจะน่ารักมากขึ้นมันจะไม่ปล่อยให้ใครหลุดง่ายๆอืม ให้ hero ยิง strong แล้วก็อีกนิดนึงก็จะได้ tier ห้าของ sniper มาแล้วเราจะได้ tier ห้าตัวแรก แล้วตัวต่อไปนี่ก็คือต้อง ต้องจัด druid ทันทีเลย ได้ tier ห้าแล้วครับปรับเป็น elite เรียบร้อยมัน elite ให้อยู่แล้วผมจะวาง engineer เข้าไปก่อน แล้วค่อยวาง druid ต่อตรงนี้ครับ เพราะผมว่าควรมีสักตัวหนึ่งอะคั่นเอาไว้ โอเคแล้วเจ้าเนี่ยนะปรับเป็นสายกลางแบบเต็มที่เลยครับ เพิ่มความสามารถในการจับ เจ้าตัวเซรามิกด้วย Engineer กับ dart เนี่ยผมยังไม่จำเป็น ผมยังปล่อยไว้เป็นอย่างนี้ได้ แล้วค่อยหาการเงินเพิ่มขึ้นมานี่ครับ พอเจ้านี่ได้เป็น tier สี่แล้วเนี่ยก็จะมีความสามารถให้เงินเช่นกันแต่ของ sniper จะให้เงินได้ดีกว่า ตัวนี้นี่จะให้เงินได้แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ก็เลยจะไม่ใช่ตัวเด่นไม่ใช่ตัวเด่นไม่ใช่ตัวดัง แต่ถามว่ามันให้ได้เรื่อยๆเลยไหมมันให้ได้เท่ากับ sniper นั่นแหละ แบบ cooldown เต็มก็กดแต่มันให้น้อยครับให้น้อยมาก ตอนนี้เราจะเก็บเงินเพื่อซื้อ tier ห้าของเจ้า druid ตัวนี้ให้ได้ถ้าได้มานะโอ้โห การป้องกันกับการเงินของเราจะดีขึ้น นายปรับเป็น elite นั่นแหละถูกแล้ว ทีนี้การต่อสู้กับเจ้าตัวเซรามิกเรามี druid คอยช่วยจับ แล้วการต่อสู้กับโมแอปเรามี sniper คอยช่วยยิง ก็มีความน่ารักเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ได้นี่แล้วความสามารถของ hero นาเนีย ผมจะเรียกมันผมชอบเรียกมันนาเนีย เนี่ย ดักเอาไว้ครับ ใครที่เข้ามาชนอันนี้ก็คือจะตายเลย แล้วถ้ามันเต็มผมก็จะได้เงินเข้ามานั่นเอง มีวิธีได้เงินหลายเส้นทางอยู่เหมือนกันด่านนี้ อืมโอเค เก็บเงินครับเพื่อซื้อ tier ห้าให้ได้จริงๆอ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ สองหมื่นห้าพัน ขาดอีกประมาณหมื่นนึง ได้อยู่แล้ว กดกล่องได้ที สามพัน นี่ก็ถือว่าเอาการเหมือนกันนะ อืม ยิงพวกเขาเข้าไป กดเงิน ทำลายทิ้งไป เก็บเงินจากอย่างนี้ ใกล้ได้แล้วครับทุกคน tier ห้า ดูอีก จะได้เงินมากขึ้น ต้องรีบซื้อ พยายามซื้อก่อนจบด่านครับ และด่านนี้นี่ตรงกลางคือหนามมันจะเข้มข้นมากๆ ผมเลยให้เขาขยับขวามานิดนึง เพื่อให้ความเข้มข้นของหนามเนี่ย มันอยู่ได้แบบเต็มที่ แล้วก็ใช้คู่กับสายบนเพื่อทำให้หนามที่พื้นเนี่ยสามารถทำ damage ได้ทุกรูปแบบนั่นเอง ไม่งั้นมันจะมันจะไม่ได้นะ เริ่มอัพไอ้นี้ขึ้นมาแล้ว เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้วครับ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยกันนั่นเอง นาเนียมาใหม่ เก็บเงินเข้าไปครับ เพราะเราต้องการซื้อ tier สูงครับ หนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน ครับ ค่อนข้างแพง ก็ต้องเชื่อมั่นกับการป้องกันแบบนี้ไปก่อน รอเป็น tier ห้าค่อย buff ทีเดียว ไปตรงนี้แล้วกัน โอเค hero ความสามารถกดได้ผมก็จะกดครับ เพื่อรีครับ เพื่อรี <coughs> รีความจุ เข้าไป ได้เงินเพิ่มขึ้นแล้ว กด skill ก็ได้ เอช พี เพิ่มขึ้นด้วย ด่านนี้ขัดสนนะ ตัวเลือกเรามันไม่ค่อยมี เพราะว่ามันให้เล่นได้แค่ห้าตัวนี้ครับ <coughs> เอ๊ะถ้าผม boost sniper เนี่ย ผมจะกด skill ได้เร็วขึ้นหรือเปล่า อาจจะไม่ก็ได้นะ เก็บเงินไปก่อนครับ เก็บเงินเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับด่านที่ให้การเงินมาแค่นี้ สองตัวจบ มันค่อนข้างน้อยครับ ผมไม่กดไม่กดความสามารถแล้ว ปล่อยครับ เรามีเงินอยู่ สองหมื่นห้าพัน ถ้าเราเก็บเงินแบบว่าหนักจริงๆอ่ะ น่าจะได้อยู่ อืม การต่อสู้ก็ยังไปได้อยู่เนาะ ยิงเข้าไป sniper ไม่ได้ตีแล้วเนี่ย ยืนนิ่งเลย เพราะคนที่ทำ damage คือเจ้านี่แทนครับ ผมไม่รู้หรอกนะว่าหนามผมไม่รู้หรอกนะว่าหนามของมันอะ มันยาวไปถึงไหน sniper ยังมันยังไม่เข้า map มาเลย มันโดน damage ตายไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็ตลกดีไง กด skill sniper ปึ๊บ ทีละสามพัน กดของ druid อีกทีละสองร้อย แต่ไม่นานหรอกเดี๋ยว druid จะนำครับ เพราะ druid มันเหนือเรื่องของการป้องกันด้วย มันเหนือเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าป้องกันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมก็ overclock เนี่ยเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้ อ่า ไม่ได้ซีเรียสครับผม เช่น Crossbow Master เราก็สามารถซื้อได้ไง ถูกไหม ไปยัง ครึ่งทางแล้วทุกคน ต้องเก็บให้ได้แสน เจ้าเนี่ยมันมีเหตุและผลที่ราคามันสูงนะ มันค่อนข้างดีครับ Engineer เรา โจมตีเข้าไป กด skill เงินทุกอย่างที่กดได้ กดตลอดเวลา อืม พังไหมถ้าพังก็เข้านาเนียไปซะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนครับ มันเหมือนเป็นถังขยะแล้วเราก็เปลี่ยนถังไปเรื่อยๆ ของนาเนีย เนี่ยเนี่ยมันเข้า พังเองก็ดีครับได้เงินเต็มๆวางใหม่ นี่ครับ เอาเงินมาอีก sniper ก็ได้อีกครับ ใช้การป้องกันแค่นี้ก็อยู่ครับทุกคน หนามที่พื้นนี่มันดีมากเลยนะ และด่านนี้นี่มันค่อนข้างข้น ความรุนแรงของหนามมันสูง เพราะมันขดอยู่ตรงกลางไง ถ้ามีด่านไหนให้ใช้ druid นี่ผมเอาเอา druid ตัวนี้มาใช้ประจำเลยเนาะ เบื่อกันหรือยัง แต่มันก็เป็นการโชว์ให้รู้นะว่า druid ตัวนี้เขาแข็งแกร่งขนาดไหน อืม เตรียมกด skill ขออีก สามพัน ได้ไหม sniper ขอบคุณมาก ยิงเขาเข้าไป ยิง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  เปลี่ยนถ่ายครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อืม การป้องกันคือแบบเงินมันใกล้แล้วอะ การป้องกันมันเริ่มที่จะแบบแสดงความไม่พอขึ้นมา แต่เนื่องจากเงินมันใกล้มากๆ ผมว่ากด skill ของ sniper ได้อีกครั้งนึงอะเราอัปเกรด tier ห้า Engineer ได้ละ วางน้ำเอาเงิน แต่ถามเรื่องการป้องกันผมว่าพอเข้าไปซะ เปลี่ยนถ่ายโอนใหม่ โอเค โอ้โหเต็มเร็วครับเต็มเร็วเต็มเร็ว เราจะได้แล้วครับ ไปยังได้แล้วครับบูทไปหน่อยทีหนึ่งต้องบูทให้ได้สิบครั้งครับ แต่คำถามคือจะเอา engineer สายไหนดีสายป้อมปืนเหรอมันก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม สายป้อมปืนนั่นแหละ มันดูมีตัวช่วยยิงดีไง บูทเข้าไปครับคูณสอง เฮ้ยคูณสิบ sniper ตอนนี้ยิงเร็วมากครับน่ารักจริงๆแล้วกด cooldown skill ได้ค่อนข้างไวฮะกับ overclock คูณสาม เร็วแบบนี้ดีครับ buff ได้รัวๆ sniper เสร็จก็ druid ต่อ ที่ผมให้ sniper ก่อนเพราะ sniper เขา โจมตีได้ครบทุกรูปแบบจริงๆ แบบตีด้วยตัวเองได้อะ และยิ่งตีเร็วก็คือยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่ สวยงามมาก โอ้เรามีเงิน เหลือนายคนสุดท้ายละ Dart Monkey ครับ Dart Monkey ก็ตีได้ครบทุกรูปแบบเช่นกันเป็น Crossbow Master เดี๋ยว Crossbow ตัวนี้ผมปรับเป็นเป็น First ดีกว่า จริงๆอยากปรับเป็น Last มากเลย เจ็ด ปรับ Strong ดีกว่าน่ารักสุด เงินเราไม่จำเป็นต้องใช้กับอะไรแล้วนะเนี่ย แปด เดี๋ยวเจ้านี่เสร็จ ดูอิตก่อนแล้วค่อย Crossbow Master ถ้าถ้าถ้าเงินมันพอนะถ้าเวลามันพอใช่เพราะเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของ cooldown แล้วเราต้องกดให้เร็ว เก้า เก้าแล้วครับ โอเค สิบครับผมเต็มที่ไปเลย ดี ดี ที จะมาในด่านนี้ sniper ยิงเอาอยู่ครับทุกคนช่วยกันยิงเอาอยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะอัพผมเอา Crossbow Master ก่อนดีกว่า เพราะ Crossbow Master โจมตีอ่ะยิงอ่ะได้รุนแรงยิ่งกว่าเจ้า druid <coughs> คูณสองไปตอนนี้คูณสิบแล้ว <coughs> ขออภัยครับ เก็บเงินไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะเก็บเอาไปทำอะไรแล้วนะ มันซื้ออะไรไม่ได้ละ เว้นแต่ว่าเราเปลี่ยนแผนทำการขายเจ้า druid สายนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายบนอะไรอย่างเงี้ย ยิงเข้าไปครับ Crossbow Master เขาอยู่ในจุดที่ยิงได้ดีมาก นี่ buff เข้าไปคูณสี่ ติด crit ติด crit อืม ช่วยๆกันโจมตีครับ Crossbow Master เป็นหนึ่งในตัวที่โจมตีได้ดีมากๆในเกมนี้ เขาตีได้ครบทุกรูปแบบ damage ค่อนข้างดี ยิงค่อนข้างไว เก่งนะบอกเลย เพิ่มนาเนียเข้ามา คูณหก สบายๆครับ โจมตีเข้าไป ปาดปาดปาดเข้าให้ ปาดปาดปาดเข้าให้ แล้วก็คูณเจ็ดครับผม คูณไปเรื่อยๆครับ มันจะโชว์พลังที่แท้จริงออกมาเอง แตกไป <laughs> วางหนามสักนิดนึง สองตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะอึด จุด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 อึด วางหนาม คูณเก้าแล้ว อีกทีหนึ่งคูณสิบ เงินก็แบบมีนะ ด่านนี้เราไม่ได้จนเลยนะ ขอบอกเลยด่านนี้เรามีเงินนะครับ ถ้าตัวเซรามิกจะหลุดเดี๋ยว sniper ที่ยิงตอนนี้ยิงเป็นแบบ elite ไง มันจะยิงฉลาดนิดนึง เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป้าหมายยิงให้เราเอง แล้วก็ด่านร้อย ใส่ให้ druid บ้าง เดี๋ยว druid เหงาครับอยู่มาตั้งแต่ต้นไม่มีใครสนใจเขาเลย ก็ไม่ได้ต้นขนาดนั้นนะ sniper เนี่ยต้นกว่า ไหวหรือเปล่าเนี่ยการป้องกัน แต่ถ้ามี Crossbow Master ผมว่าไหวนะ จะไหวหรือเปล่า จะไหวจริงๆใช่ไหม จริงปะเนี่ย ไม่ไหวเหรอ หุ้ยไม่ไหวแฮะ ระเบิดหนามนี่ว่ะ โอ้โห เอาไม่อยู่ มันหนีไปแล้วทุกคน ไหวอยู่ ไม่ โอเค ไหวอยู่ ค่อยๆเติมหนามเข้ามา เร่ง speed ไป เฮ้ย Crossbow Master นายเอาอยู่ใช่ไหมเนี่ย นิดนึง อุ้ย ชนะครับผม เสีย เอช พี ไปห้า เสียเกราะไปแค่ห้าครับ โอเค ได้รางวัลเป็น Star Monkey Monkey S หนึ่งศูนย์ศูนย์ เมื่อกี้ผมก็ลุ้นมาก แล้วถ้าแพ้ในด่านสุดท้าย ตัวสุดท้ายกับนิดเดียวเนี่ย ผมจะรู้สึกเศร้ามากครับ แต่มันโดนจับเอาไว้ได้ก่อนที่มันจะหนีไปนั่นเองครับ ก็ต้องขอบคุณ druid ตัวนี้เหมือนกันนะ ใช้ได้ ผมรอให้มันไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะคูณสิบให้ครบทุกตัว มันก็ไม่น่าจะถึงอะเนาะ มันดู มันดูเร็วซะเหลือเกิน นายปรับเป็น first เถอะ อันตราย รู้สึกไม่ปลอดภัยกับเจ้า อุ๊ย มันหนี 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 โอ้โห เสียเลือดไปนิดเดียวเท่านั้นครับ แต่ไม่ตายครับ มันหนีครับ โอเค โอเค เสริมเหล็กแล้วมันเก่ง เสริม เสริมเหล็กแล้วมันอึด เท่าตัว เฮ้ย เซรามิก ค่อยๆคุยกันก็ได้ โอเค โอ้โห กดปุ๊บเงินออกเด้งปั๊บเลย โจมตี มันอึดมากเลยครับ คูณแปดไม่ช่วย sniper ขอร้องละนายยิง first เถอะ อย่าแล้ว จะหลุดแล้ว sniper กับดัต sniper กับดัต sniper กับดัตใช้หนามเถอะ ไม่ไหวแล้ว หยุดมันไว้ก่อน ขอเพิ่มพลังชีวิตขึ้นมาหน่อย โอเค หนามค่อยๆเติมเข้ามา คูณเก้าแล้ว เดี๋ยวให้มันคูณสิบให้เสร็จๆไป ผมจะได้มา buff ตัวอื่นสักที เดี๋ยวแล้วมันจะหนีอีกแล้ว อย่าแล้ว sniper กับ crossbow master ผู้ที่ยิงถึง อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค ยอม อีกนิดเดียวเองเนาะ ได้แค่นี้จริงๆแหละห้าตัว จริงๆยังขาย druid ได้แล้วก็เป็น druid สายผลัก แต่นั่นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ครับ ผมเสียดายการ buff ของมันนั่นเอง จริงๆไม่ควรเสียดายนะ คือถ้าจะไปไกลกว่านั้นก็ควร เปิดกล่องขึ้นมา ครั้งนี้ได้รางวัลเป็นอะไรล่ะ ไอซ์มังกี้ครับ ส่วนไอเจ้านินจา โอเค ไม่ได้ติดอะไรครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สนุกดิ โอเคครับทุกคนในการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เขาให้จำนวนเราค่อนข้างน้อย แต่ให้ตัวที่แบบว่า มันเป็นไปได้ในหลาย ๆ อย่าง ถ้าผมปรับสายให้ดีๆ ไม่ได้แบบว่าเป็นสาย late game จ๋าขนาดนี้นะ มันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ก็ไม่น่าจะไปได้ไกลแบบมาก ๆ แบบที่เราทำกันมาเมื่อก่อนเมื่อก่อนอย่างนั้นหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ผมก็ถือว่า ผ่าน happy สุดๆ นั่นเองครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ต้องขอขอบคุณในการรับชมจริงๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม